ดีค่ะทุกๆคน สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นในหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะไม่แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ จะออกนะคะประจำเช้านะคะวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หุ้นดาวโจนส์ คืนนี้แอดให้รูดสี่นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว สี่เก้า นะคะ หุ้นดาวโจนส์รูดสี่เจาะ สี่เก้า นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ